เชิญค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้โหเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
นี่เดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดดังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเอ่ยโอ้โห ขอบคุณด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาถามคุณโตโน่ก่อนดีกว่าปกตินะคะมาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระราม
ครับ
9บ่อยไหมคะ
มานะครับคือ ชอบมาเดินกับวงที่นี่
เนาะ
ครับเวลาที่คืออยู่ใกล้กับแกรมมี่
ม
แล้วเวุลาที่
ดดินมานิดนึงปุ๊บถึงเลย
ใช่เวลาที่เราอัดรายการหรือว่าทำเพลงกันเสร็จก็จะมาทานข้าวที่นี่ครับ
สะดวกสบายมากๆเลยชั้น 5 ชั้น 6 มีร้านอาหารอร่อยมาก
ใช่คือว่าเราจะนั่งรถไฟใต้ดินใช่ไหม
MRT MRT <laughs>
ครับนั่งรถไฟใต้ดินมาเราโผล่มันก็ข้ามมา
อ๋อสะดวกสบายด้วยนะคะเดินทางไปสะดวกสบายมากแล้วก็ถามนิดนึงตอนนี้เนี่ยทางเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระราม
ได้เลย
9เรามีแคมเปญพิเศษ Happy Fairy Tale การละครั้งแรกกับปรากฏการณ์ความสุขชอบสนุกทั้งศูนย์ลุ้นทริปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ด้วยอยากจะให้คุณโตโน่เนี่ยได้เชิญชวนแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าทุกท่านเนี่ยมาเข้าร่วมแคมเปญนี้กันเยอะๆช็อปกันเยอะๆให้คุณโตโน่เชิญชวนหน่อยดีกว่า
ครับผมคิดว่าคือเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งความสุขเนาะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขผมคิดว่า กิจกรรมที่ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจัดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้จัดที่นี่ที่เดียวด้วยนะครับจัดทุกที่ใช่ไหมครับที่เป็นเซ็นทรัล
ใช่แล้ว ใช่ค่ะทั่วประเทศไทย
ใช่ไหมครับแล้วก็ ใช่นอกจากเราจะได้ของที่เราอยากได้แล้วได้ช้อปปิ้งได้ซื้อของที่เราชอบหรือว่าซื้อของฝากคนที่เรารักอะไรเงี้ยก็ยังมีลุ้นที่เราจะได้ไปเที่ยวฮ่องกงฟรีด้วยผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะครับครับผม
แล้วก็สำหรับนะคะท่านไหนนะคะที่วันนี้ช็อปครบ 1,000 บาทก็อย่าลืมนะคะไปร่วมลุ้นทริปฮ่องกงกันเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณโตโน่แล้วก็แอนเดอร์ดัชนะคะได้ฝากผลงานกันดีกว่า
ครับ
อ้าว
ซันมีอะไรอยากจะฝาก ผมว่าให้พูดทีละคนดีกว่าครับ
ก็ ไม่มีอะไรจะฝากครับผม ขอบคุณดีกว่า ขอบคุณที่มาดูมาเชียร์พวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับผม
ไม่คือผมอยากให้พวกคุณพูดบ้างไงให้พวกเขารู้ว่าเฮ้ยพวกเราพูดได้นะ
ครับผมพูดได้ครับ
ชื่ออะไรครับเราชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้มครับ
มีแฟนยังมีแฟนยัง ผมอยากรู้ ว่าคุณมีแฟนยัง
ยังไม่มีครับผม
ยังไม่มีแฟน วันนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนที่เข้ามาเมื่อก่อนเราเล่นวันละ350คนดู4คนทุกวันนี้มีคนมาฟังมีคนมาถ่ายรูปคุณอยากจะขอบคุณอะไรอยากจะพูดอะไรเขา
อะไรนะ โสดจีบได้ ไม่พี่ ถ้าจะฝากขอฝากเพลงครับขออนุญาตฝากเพลงครับเพลงอะไรก็เดียวนะครับ กำลังจะปล่อยวันที่15นี้ครับฟังพร้อมกันครับขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ พูดไม่รู้เรื่องนะครับผม อยากจะขอบคุณทุกคนที่มาดูเรานะครับ ก็ เหมือนตั้มครับฝากเพลงยังไงก็โดนนะครับ 15 ธันวานี้ ทั้งฟังทั้งดูได้พร้อมกันครับผม
ถือว่าเขาเป็นหัวหน้าวงของเราแต่ว่าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเขาจะมีการแบ่งประโยคแบบแปลกๆนะครับเวลาที่เขาตื่นเต้น
เอาละเอาละ เดี๋ยวเราให้ท่านสุดท้ายคุณฝากบ้างดีกว่าค่ะ
ยังไงก็โดนจริง
ก็เพื่อนๆฝากไปหมดแล้วทุกอย่างนะครับผมก็อยากจะฝากวงของเรานะเพราะเราตั้งใจทำเพลงยังไงก็โดนบ้าง
เอ๊ะ เอ๊ะ
ช่วยฝากผลงานได้ เอาเท่านี้แหละครับฝากเท่านี้
เอาล่ะมาถึงคนสุดท้ายของเราบ้างดีกว่าเดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็ เพื่อนก็ฝากไปหมดแล้ว ก็คืออยากขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณที่ อุตส่าห์มาเบียดเบียดกันแล้วก็มาช่วยกันร้องเพลง มาดู คนบ้าร้องเพลงอ่ะมันไม่ปกติเท่าไหร่ต้องขอบคุณมากเลยที่แบบบางคนนะครับตามนั่งรถไปเมื่อวานผมมีคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นด้วย
อืม
บางคนเนี่ยนั่งรถตู้ ไปจากกรุงเทพไปขอนแก่นแล้ววันนี้ก็ต้องนั่งรถตู้กลับมาเพื่อมา
โอ้โหเห็นบางคนด้านนี้มาตั้งแต่เช้าเลยนะ
ดูในงานก็ต้องขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับผมขอบคุณมากมากเลย ที่มาฟังพวกเราร้องเพลงแล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยยังไงก็โดน ถือว่าเพลงนี้นะครับผม ชอบพี่หนุ่ยอัมพล
อืมค่ะ
นะครับชอบวงไมโครนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเพลงยังไงก็โดนเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับสังคมเหมาะกับโลกโซเชียล
อืม
หรือโดยเฉพาะข่าวของผม นะครับอย่างล่าสุด มีข่าวคลิป
<laughs>
หลุดออกมานะครับซึ่งหลายคนอาจจะได้ดูแล้วบ้าง พอดูปุ๊บก็จะรู้แล้วว่าใช่หรือไม่ใช่แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู
อ่า
อ๋อมันต้องหมดตังค์ด้วยเหรอ
เอาละ
โอเคเดี๋ยวผมจะอัดคลิปของผมจริงๆแล้วเดี๋ยวปล่อยลงเองแต่อันนี้ไม่ต้องไปหมดตังค์เดี๋ยวเข้าไปดู
อ่า ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วใช่ไหม
แล้วเราจะได้ไปเปรียบเทียบได้ถูกว่าเอ๊ะอันไหนของโตโน่ไหนของตัวปลอม
อ่า
คือผมไร้สาระมามากแล้วนะครับก็ฝากเพลงยังไงก็โดนด้วยครับขอบคุณมากๆครับผม
เอาละค่ะขอขอบคุณคุณโตโน่ and the Dutch ด้วยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะฝากติดตามผลงานด้วยนะคะโตโน่ and the Dutch ค่ะวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมเพลงใหม่ด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโตโน่ด้วยนะแล้วก็วง The Dutch ด้วยนะคะวันนี้เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ